มันรกแต่มันเป็นสวนกล้วย เดี๋ยวผมหาทางเข้าข้างใน
นี่มาที่ท่าวุ้งนะครับ ก็มาดูพื้นที่วัดร้างเดิมนะครับ ชื่อวัดข่อยนะครับ เจ้าถิ่นพามาครับเอาหมาเห่าแล้ว
ไอ้เส้นทางเดินอ้อมหน่อยนะพี่ตรงนี้มันรกมากเลย
ถ้าเกิดเดินตรงมานี้รกนะครับ ต้องมาทางนี้
เส้นทางรกมาก
ปกติเข้าทางไหนอะ
ปกติผมจะเข้าทางนี้แต่มันรกอะพี่
อ๋อเหรอ
รกมากเลย
แล้วเหลืออะไรให้เห็นบ้างอะ
ก็จะมีมันอยู่ใต้ดินหมดอะพี่
แล้วรู้ได้ไงว่าตรงนี้
โอ้โห
ชื่อวัดข่อย
ก็แม่เขาก็บอก
มีแผนที่ป่ะล่ะ
มีมี จะเละไหมวะเนี่ยพี่เดี๋ยวผมดูก่อน ต้องเดินเข้าไปในสวนอยู่สองที่โอ้พี่เละว่ะ
เอาเหรอไปไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว ไอ้ดินมันพอย่ำได้อยู่ คงไม่เป๊ะปึ๊ะลงไปหรอก
อื้อหือ
บอก เส้นทางมันรกกว่าเดิม
โอ้โหรองเท้าเปื้อนหมดเลยอย่างเงี้ย
ผมก็คนเข้า ก็ใช่สิพี่ ยังไม่หมดเส้นทางนะเนี่ย ต้องเดินเข้าไปอีกตรงอ่ะ
โอ้โห
ผมบอกพี่แล้วมันรก ห่วงหน้านะพี่
เออเออเออไป นี่เป็นทางน้ำเหรอเนี่ยหรือไง
มันเป็นทางนะมันเป็นทางน้ำเลย
โอ้โห
ผมบอกแล้วมันรกพี่ จริงผมจะพาพี่ไปอ้อมก็จะไหลอยู่ จะเดินไกลอยู่ ผมบอกว่าตรงนี้
อ่ะ ขึ้นมาจากทางรกแล้วครับ ที่เที่ยวดีๆสบายๆไม่ยอมไปดูดิ แม่
มันจะตายก็ลากมัน
เป็นสวนเป็นสวนกล้วยสวนชาวบ้านเขานะครับ ครับมาถึง บริเวณที่เป็นวัดข่อยนะ ก็รกนะครับเต็มไปด้วยป่ากล้วยนะครับแต่ก็ยังพอเห็นเศษอิฐนะครับถ้าเกิดว่าขุดลงไปเนี่ยจะเห็นเป็นเศษอิฐนะครับ อ๋อนี่ครับเช่นเศษอิฐตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดขุดลงไปเนี่ยจะเห็นร่องรอยนะสิ่งปลูกสร้าง ที่จมอยู่ใต้ดิน
เป็นเสาแปดเหลี่ยม
ครับเดินลึกเข้ามาหน่อยนะครับ ไร
เออจนได้ไหมล่ะพี่
โอ้โห
ดินมันพังหมดแล้ว
โอ้ดินพังหมดโอ้นี่
อย่างนั้นแหละตรงเนี้ย
โอ้โหเมื่อกี้ร่วงมาครับ นี่นะ
นี่ก็เสา
โอ้โหเป็น สิ่งปลูกสร้างอาคารนะ
โบสถ์มันโบสถ์
โบสถ์น่าจะเป็นโบสถ์ใช่ไหม
โบสถ์เลยล่ะพี่ตัวเนี้ย
นี่เป็นเสาครับ อืม อันนี้เป็นกาบกล้วยนะครับเนี่ย ที่ ที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่นะครับ
ต้องขุด ตกแต่งขุดแต่ง
ก็เป็นพื้นที่รกนะฮะธรรมดานะ เพราะว่าก็ เมืองลพบุรีก็เป็นเมืองโบราณเมืองหนึ่งเหมือนกัน นะครับก็มีอีกหลายที่นะครับที่เรายังไม่รู้จัก นี่ก็จะเป็นร่องสวนนะเป็นร่องสวนนะครับแล้วก็ เป็นรอยขุดลงไปเนี่ยพอขุดลงไปเนี่ยจะเจอ โครงสร้างของอาคารนะครับเป็นเศษปูนเศษอะไรต่างๆยังเห็นกาบกล้วยนะ น้องน้องที่มาพามาด้วยเนี่ยยังบอกว่าแต่แต่เดิมนั้นก็เคยเจอพวกเชิงชายด้วยนะครับกระเบื้องเชิงชาย ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับแต่ตอนนี้ชัดๆเนี่ย เป็นเสาแปดเหลี่ยมตรงนี้ นะ แล้วก็เศษอิฐเศษปูนนะครับ โอเคครับก็พามาดูเท่านี้ครับก็เป็น สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยนะหลายๆที่เนี่ยก็มักจะเจอวัดร้างอยู่นะครับในพื้นที่ที่ เก่าแก่โบราณนะครับ นี่ก็เลยลองเข้ามาดูกันนะครับแล้วก็เจอจริงๆ